สวัสดีครับผมดีเจนะฮะช่องดีเจเกิดเพราะปากนะดีเจก็จะพูดทุกเรื่องนะที่คิดว่าจะสามารถ เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้นะก็แตกต่างกันไปอาจจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตแนวคิดของคนสำเร็จหรือว่าเรื่องของการทำนายดวงชะตานะฮะก็ พูดทุกเรื่องที่คิดว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะวันนี้ดีเจเอาใจสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ เลิกกับแฟนนะฮะวันนี้ดีเจมี 5 วิธีครับทำยังไงดีล่ะให้แฟนเก่าเนี่ยมันรู้สึกเสียดายอยากได้เราคืนมานะสำหรับหลายคนที่เพิ่งจะผิดหวังจากความรักเพิ่งจะเลิกลากันไปนะเราลองมาดูซิว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงล่ะให้แฟนเก่าเนี่ยมันเสียดายอยากให้เราคืนอยากได้เราคืนมานะสำหรับใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนเพราะว่าโดนเทนะฮะและก็ยังตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้แล้วล่ะก็นะแทนที่จะมานั่งร้องไห้เสียใจทำตัวหมดอะไรตายอยากนะลองเปลี่ยนมาทำให้เขารู้สึกเสียดายแบบสุดๆกันดีกว่าไหมนะฮะที่ทิ้งเราไปจนอยากได้เราคืนมาไม่ดีกว่าหรอนะฮะนอกจากจะได้แก้เผ็ดกับเขาคนนั้นแล้วเพราะว่าเขาไม่เห็นค่าในตัวเราแล้วเนี่ยยังเป็นการฮีตัวเองให้ดีขึ้นอีกด้วยนะอ่ะใครที่ <coughs> อยากได้อยากเอาคืนแฟนเก่าลองรีบมาดูวิธีทำให้แฟนเก่าเสียดายนะแล้วก็อยากได้เราคืนมากันดูนะครับหนึ่งเลยฮะสิ่งที่เราต้องทำคือจะต้องดูแลตัวเองให้สวยให้เก๋มีเสน่ห์กว่าเดิมสำหรับคุณผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองให้มัน smart ให้มันเท่ให้มันดูดีกว่าเดิมนะเวลาเลิกกันเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเธอทำใจไม่ได้และก็กำลังร้องไห้เสียใจอย่างแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้เขารู้ว่ากำลังคิดผิดครับเลิกหมกตัวร้องไห้จนหมดสภาพแล้วลุกขึ้นมา make over นะฮะทำตัวเองให้สวยเก๋เสน่ห์กว่าเดิมจะดีกว่านะฮะอย่างการหันมาออกกำลังกายฟิตเนสให้ดูสวยเป๊ะหรือคุณผู้ชายก็ให้มันดูหุ่น firm smart หล่อนะแล้วก็แต่งตัวสวยๆแซ่บๆแต่งตัวหล่อๆเท่ๆนะฮะหรือว่าลองไปเปลี่ยนทรงผมดูแต่งหน้าตาให้สวยเอาให้เขาเห็นแล้วเนี่ยเหวอกันไปข้างหนึ่งแหละนะฮะนอกจากจะทำให้แฟนเก่ารู้สึกเสียดายเกิดนะเพราะว่าเกิดหึงหวงกลัวมีคนมาจีบเธอแล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวๆรู้สึกรักตัวเองและก็สดใสขึ้นอีกด้วยนะฮะสำหรับข้อที่1ดูแลตัวเองให้สวยเก๋มีเสน่ห์กว่าเดิมครับส่วนข้อที่2คือทำตัวโสดให้คุ้มครับ โสดแล้วไงฮะอย่าได้แคร์ฮะลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมนะแล้วก็นัดแก๊งสาวๆกลุ่มเรานะออกไปปาร์ตี้หรือว่าจัดทริปท่องเที่ยวสนุกสนุกดีกว่านะเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็อย่ามาทำตัวเมาเละเทะให้ตัวเองดูแย่นะอันนี้ไม่โอเคนะอย่าทำนะฮะรวมถึงการอัพ status นะโสด ฉันโสดอยู่ก็ว่าไปนะหรือว่าใช้คำพูดประชดประชันก็ไม่เอานะสิอย่างนั้นก็ไม่เอานะเพราะว่าจะทำให้มนุษย์แฟนเก่าเข้าใจว่าเราประชดประชันเขาเรายังคงรู้สึกเสียดายเสียใจที่เขาทิ้งเราไปอยู่อย่างนั้นก็ไม่เอานะอยากให้เขาสนใจแถมยังเป็นการลดทอนคุณค่าของตัวเองด้วยนะครับฉะนั้นอย่าทำนะหันมาอัพรูปโปรไฟล์สวยๆดีกว่าฮะตั้งแคปชั่นเก๋ๆดีกว่าครับให้เขารู้สึกสนใจว่าเฮ้ยเธออยู่ไหนล่ะเธออยู่กับใครล่ะหรือว่าทำอะไรอยู่ล่ะประมาณนั้นจะดีกว่านะครับข้อที่3คือเป็นเพื่อนสาวที่ดีครับไม่ใช่ว่าเลิกกันนะฮะแล้วก็จะต้องเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกันสักหน่อยนะถ้าอยากให้แฟนเก่าเราเสียดายเนี่ยนะเสียดายนะต้องทำตัวเป็นเพื่อนสาวที่ดีมีท่าทีเป็นมิตรกับเขายิ้มแย้มพูดคุยให้คำปรึกษาเขาได้เนี่ยแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างไม่ต้องทำตัวสนิทสนมเหมือนตอนคบกันนะถ้าเธอเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยกับเขาเนี่ย เขาจะหวนคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเองนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะคิดไปเองฮะว่าใครที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับเขานะทางที่ดีเนี่ยอย่าทักไปจิกกัดหรือว่าทำตาขวางใส่เวลาเธอเอาเวลาเราเจอกันนะเพราะว่าจะทำให้เขารู้สึกติดลบกับเราได้นะฮะและข้อที่4ครับ อย่าใจอ่อนยอมคืนดีง่ายๆนะครับเพราะเมื่อเขาตระหนักได้ว่ายังไงเธอก็คงไม่กลับมาหาเขาแน่ๆเขาจะเป็นฝ่ายทำใจไม่ให้นะทำใจได้แล้วก็กลับมาง้อเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทักมาง้อเนี่ยก็อย่าทำตัวอะไรอาวรณ์ใจอ่อนให้เขาเด็ดขาดนะทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ของตายที่จะคิดกลับมาตอนไหนก็ได้คิดจะทิ้งไปตอนไหนก็ได้เบื่อฝั่งใหม่แล้วก็กลับมาหาเราอย่าทำแบบนั้นนะถ้าเธอยอมคืนดีกับเขาง่ายๆนะคะถ้าเรายอมคืนดีกับเขาง่ายๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ทิ้งเราไปแบบเดิมอีกนั่นแหละครับบอกไปเลยว่าเราชอบชีวิตโสดอยากอยู่คนเดียวหรือว่าอยากโฟกัสกับการเรียนการทำงานก่อนนะถ้าเขาอยากรอเนี่ยก็ปล่อยให้เขารอไปฮะที่สำคัญคือคุณต้องใจแข็ง เข้าไว้นะครับ ข้อที่ 5 คนใหม่ต้องดีกว่าเดิมครับ มีใหม่ทั้งที่ต้องดีกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดว่าสาวๆอยากให้แฟนเก่าเสียดายก็ต้องมีคนใหม่ที่รักและก็ดูแลเราได้มากกว่าเขานะครับ ไม่จำเป็นต้องเพียบพร้อมทุกด้านนะฮะแต่ว่าคบแล้วเรารู้สึกว่า happy เรารู้สึกมีความสุขมากกว่าแฟนเก่านะ หรือว่าไม่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันแย่ลงไปกว่าเดิมก็พอนะฮะวิธีนี้เนี่ยจะทำให้แฟนเก่ารู้สึกเสียดายสุดๆฮะยิ่งถ้าตอนคบกับเขาไม่ค่อยสนจะไม่ค่อยใส่ใจหรือว่าชอบทำตัวไม่ดีกับเราด้วยแล้วก็จะยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียดายฮะแล้วก็เสียใจที่ไม่เห็นค่าจนทิ้งเราไปอย่างแน่นอนนะเฮ้ใครจะบอกว่ามานั่งเสียใจตอนนี้บอกไปเลยฮะว่าสายเกินไปแล้วแหละ ไอ้พ่อหนุ่มเอ้ยนะฮะผู้หญิงเราเนี่ยต้องสตรองนะคุณผู้ฟังอย่าไปตกเป็นเบี้ยล่างของมนุษย์แฟนเก่าเด็ดขาดครับ แต่ถ้าหากว่าสาวๆนะฮะทำทั้งหมดนี้แล้วทำทุกข้อที่ดีเจบอกมาแล้วนะฮะแฟนเก่าไม่มีท่าทีเสียดายหรือว่าควงแฟนใหม่มาเย้ยเรานะถึง มาเย้ยเรานะก็ไม่ต้องไปร้องไห้ฟูมฟายกลับไปตามง้อเขานะครับ ทิ้งเรื่องเก่าๆไว้ข้างหลังจะดีกว่าครับ แล้วก็ move on ดีกว่าครับ ถ้าตอนคบกับ เราแล้วทำดีกับเราให้มากๆนะฮะยังไงวันข้างหน้าเขาต้องรู้สึกเสียใจอย่างแน่นอนเลยที่ทิ้งเราไป ฉะนั้นวันนี้สำหรับคุณผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วก็ทำตัวเองให้มีคุณค่าจะดีกว่าครับ